อ่านะครับก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมารับชมนะครับกับรถ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ Carburetor ที่ทางเจ้าของรถซื้อมาเนี่ยนะครับในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท นี่คือรถนี่คือราคาซื้อขายรถที่บอกว่าปรับสภาพมาแล้วนะครับ นะ ทีเนี้ยหลังจากที่รื้อออกมาแล้วครูทำคลิปเสร็จนะครับโจเนี่ยนะครับก็เดินไปแจ้งกับทางเจ้าของรถ แล้วก็ให้เจ้าของรถเนี่ยมาดูสภาพ นะสิ่งที่ครูสังเกตเห็นก็คือว่าเจ้าของรถเนี่ยก็นั่งแบบทำใจเสียความรู้สึกไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถก็บอกว่าคนที่ขายรถเนี่ยก็คือคนละแวกแถวบ้านคือคนรู้จักกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับเจ้าของรถก็บอกว่าเขาจะต้องซ่อมแล้วใช้งานต่อนะฮะ ทีแรกเขาจะขอซื้อรถ Honda ซี แซด ไอ ครูต่อนะครับครูบอกว่าขายไม่ได้เพราะว่ามันติดจองคนอื่นอยู่นะครับ ก็เขาบอกว่าถ้างั้นจะซ่อมคันนี้ต่อ พอซ่อมปุ๊บครูก็บอกว่าพวกของเหลวเนี่ยต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะก็ให้นักศึกษาถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนะครับแหวนหรือประเก็นรองน็อตถ่ายไม่มีมา ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายอันนี้อุปกรณ์มีมาครบเพียงแต่ว่าแหวนหรือประเก็นเนี่ยมันบี้แบนหมดสภาพพวกนี้คือครูก็เปลี่ยนให้นะครับ อ่าแหวนหรือประเก็นรองน็อตถ่ายไม่มีมาก็ใส่ให้นะครับ หลังจากนั้นครูให้นักศึกษานะครับมารื้อชุดกลไกสตาร์ทเท้า ซึ่งนักศึกษาเนี่ย เขาเพิ่งฝึกรื้อหรือถอดประกอบกลไกสตาร์ทเท้ารถ Honda Scoopy i ไปก่อนหน้านี้ประมาณวันหรือสองวันเขาก็จะทราบว่าที่ตรงเนี้ย มันจะต้องมีบูทหรือแหวนพลาสติกอันนี้แล้วแต่เราจะเรียกรองอยู่ตรงนี้ ก็ปรากฏว่าคันเนี้ยไอ้แหวนหรือบูทพลาสติกตรงเนี้ยก็ไม่มีใส่มานะฮะถ้ารถปรับสภาพแล้วทำงานอยู่ศูนย์ด้วยเนี่ยทำอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ โอเคนะไปดูต่อนะครับ ไอตัวเฟืองเฟืองตัวเนี้ย เฟืองสตาร์ทเท้าตัวเนี้ยตอนรื้อมีแหวนไหมครับ
ไม่มีครับ
อ่าเขาเพิ่งฝึกไปตรงนี้ก็ต้องมีแหวนรองนะครับแต่คันนี้ ก็ไม่มีแหวนมานะเดี๋ยวจระบีนี่เดี๋ยวต้องตำหนิลูกศิษย์หน่อยนะครับไม่ได้ใส่กันแบบนี้นะครับ นะ สรุปคือตรงชุดกลไกสตาร์ทเท้าเนี่ยนะครับไอ้บูทพลาสติกหรือแหวนพลาสติกไม่มีแหวนโลหะที่รองเฟืองสตาร์ทตัวนี้ไม่มี แล้วที่เมื่อเช้าครูบอกไปว่ารถของเขาเนี่ยไฟเบรกมันไม่ติด นะครูก็ให้นักศึกษาเนี่ยเขาไปถอดเช็คเพื่อจะได้เปลี่ยนถ้าหลอดมันขาดเดี๋ยวไปดูกับครูพร้อมกันนะครับดูรถปรับสภาพ หมื่นแปดพัน นะครับ อ่ะ เนี่ยท่านดูนะครับ ไฟไฟเลี้ยวเขาติดนะครับท่านดูนะ สามดวงตรงเนี้ยมันต้องเป็นไฟอะไรครับไฟท้ายหรือไฟหรี่กับไฟเบรก มีหลอดไฟมีสามขั้วแต่มีหลอดมีหลอดไฟมาแค่สองหลอดอีกหลอดหนึ่งไม่ได้ใส่มาให้ แล้วไอ้หลอดที่มีมาเนี่ยท่านดูนะท่านดูสภาพหลอดหลอดดำปีเลย แล้วท่านดูขั้วสายไฟเนี่ยละลาย เมื่อเช้าครูก็บอกนะว่าเนี่ยโคมันแตกเลนมันแตกอันนี้คือของเทียบนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันคือใส่ของเทียบเราไม่ได้ว่าอยู่แล้วเนี่ยแต่ท่านดูเนี่ยนะครับรถหมื่นแปด ไม่ไม่น่าจะทำนะครับไม่น่าจะหากินกับความไม่รู้ของคนอื่นเขานะครับรถสภาพนี้ขายได้ยังไงครับเนี่ยตั้งหนึ่งหมื่นแปดพันบาท นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ คนขายกับคนซื้อทีเนี้ยจะมองหน้ากันไม่ติด นะแล้วถ้าเกิดคนขายเขาเอาตรงนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟัง นะ คุณก็จะใช้ชีวิตอยู่ยากขึ้นกับอาชีพนี้นะครับ <laughs> อ่าเล่านิดนึงพอเมื่อเช้าเนี่ยนะครับไอ้ตรงตรงลูกยางเนี่ย ลูกยางที่มันอยู่ตรงฝาแคร้งตรงเนี้ย เดี๋ยวเงาครูบางนะครับเนี่ยลูกยางที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับที่มันจะไปรองกับฝาปิดลูกข่างสตาร์ทหรือเฟืองสตาร์ทมันไม่มีมา ครูก็ให้นักศึกษาเขาเช็คแล้วนะครับเขายืนยันว่าไม่มีร่วงอยู่แถวนี้ เจ้าของรถก็โทรศัพท์ไปหาคนขายคนขายบอกผมใส่ไปนะแต่เดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนึงอาจจะร่วงอยู่ที่บ้านหรือเปล่า นะมันกระไรกระไรอยู่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าขายของไม่ซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองนะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับแล้วคุณทำมาแบบนี้เขาพูดปากต่อปากนะครับคุณจะอยู่ยากขึ้น นะ ก็ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามฟังครูบ่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ส่วน ท่านที่ทำตรงนี้ จะไม่ชอบขี้หน้าครูจะเกลียดขี้หน้าครูก็ไม่เป็นไรนะครับนะฮะ เพราะว่าเราเป็นครูนะครับถ้าเราสุจริตในอาชีพเราก็ต้องพูดในสิ่งที่มันเป็นจริงนะครับ นะจะมาบอกว่าอยู่ในวงการเดียวกันเสือไม่กินเนื้อเสือ ก็ไม่ใช่นะครับเสือต้องไม่ทำลายวงการเสือด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่านะครับเดี๋ยวครูต่ออีกนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่นี้ลืมไปนะครับ จากทีแรกที่รื้อออกมานะครับที่ครูบอกว่าซีลเพลาข้อเหวี่ยงข้างซ้ายมันรั่ว นะโดยส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากซีลมันเสื่อมสภาพทีนี้เราก็ทำไมครับเปลี่ยนซีล ทีนี้ของคันเนี้ยนะครูให้นักศึกษาเนี่ยนะครับเขาถอดซีลออกมาสิ่งที่เจอก็คือเพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าถ้าคุณอยู่ตรงนี้นะถ้าคุณมาลูบนะรอยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยรอยทั้งนั้นเลย เพราะนั้นเมื่อสักครู่พอครูอธิบายเสร็จครูให้นักศึกษามาลองลูบดูเนี่ยรอย ดังนั้นอย่างที่ครูเคยบอกไปว่า ถ้าเวลาเราเปลี่ยนซีลเพลาข้อเหวี่ยง นะแล้วปรากฏว่าเราไปทำมันเป็นรอยแต่ในกรณีนี้คือมันเป็นรอยมาก่อนแล้วนะครับไม่ใช่ลูกศิษย์ครูทำนะครับ ถ้ามันเป็นรอยมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับคุณจะเปลี่ยนซีลใหม่อีกกี่ตัว มันก็ยังคงรั่วเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราออกไปประกอบอาชีพหรืออย่างครูทำรถให้ลูกค้าเนี่ยหรือรถชาวบ้านเนี่ย ถ้ามันเป็นรอยมาเนี่ยนะครับบางทีลูกค้าเขาไม่เข้าใจ เขาจะคิดว่าเปลี่ยนแล้วมันต้องหายอีกสองปีสามปีค่อยรั่ว อย่างในกรณีเนี่ยเปลี่ยนไปอีกอาทิตย์สองอาทิตย์อาจจะรั่วอีกก็ได้ถ้าเรามีหลักฐานว่ามันเป็นรอยมาก่อนหน้าเนี่ย นะมันก็จะได้เป็นเครื่องมือปกป้องตัวเราไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเขามาต่อว่าเรา นะโอเคนะครับก็ขอจบจบรถคันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ อ่านะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตกลับมาต่อที่รถ Honda Click ต่อหน่อยนะครับ นะฮะ ทีนี้นะครับครูได้ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับไล่เปลี่ยนอะไหล่พื้นฐานนะครับที่ที่ถอดออกมาแล้วเช็คแล้วมันเสีย นะฮะ ทีนี้ตอนก่อนจะจบคลิปที่แล้วเนี่ยคือครูครูลืมอธิบายตรงนี้ไปนะครับว่า รถคันนี้นะครับซีลซีลเพลาข้อเหวี่ยงโทษแกนเพลาข้อเหวี่ยงข้างซ้ายเนี่ยที่จะใส่ซีลเนี่ย เป็นเป็นรอยจากการถูกตอกถูกงัดมาซึ่งครูให้นักศึกษามาดูไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือท่อของวาล์วเติมอากาศเพื่อบำบัดไอเสียปกติตรงนี้มันจะมีท่อยางเนี่ยมันจะต่อมาจากตัวชุดลีดวาล์วตรงนี้นะครับลีดวาล์วลีดวาล์วตรงนี้ ปรากฏว่าคันนี้ไม่มีมา ทีนี้พอมันไม่มีมาคือครูก็อธิบายนักศึกษาครูว่า อ่าถ้าเขาไม่เอาประเก็นอุดปากเอาไว้ตรงเนี้ยตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ย เวลาติดเครื่องเนี่ยไอเสียเนี่ยมันจะพ่นย้อนออกมานะจะมีเสียงดังแป๊บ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 แล้วก็มีควันมีกลิ่นเหม็นเหม็น แต่ถ้าเกิดว่าเขาตัดประเก็นหรือตัดโลหะเหล็กอะไรก็ได้อุดเอาไว้เนี่ยคือเขาจะปล่อยเปลือยไว้อย่างนี้ก็จะไม่มีเสียงไม่มีไฟแลบออกมา อ่ะเมื่อกี้ลองติดเครื่องพิสูจน์ดูนะครับก็โอเคนะตรงเนี้ยเขาคงใช้ประเก็นโลหะ อุดไปแล้วนะ ทีนี้ปัญหาเกิดครับรถคันเนี้ย เหมือนที่เจ้าของเขาคุยกับโจลูกศิษย์ครูเมื่อเช้าเนี่ย เขาบอกว่ารถของเขาเนี่ยมันสตาร์ทติดเดี๋ยวครูจะลากเสียงเลยนะยากมาก นะเรียกว่าสตาร์ททีแทบจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่กันไปลูกหนึ่งเลยก็แล้วกันเอาประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็ลองติดเครื่องโดยการสตาร์ทมือก็ปรากฏว่าไฟจากแบตเตอรี่รถเขาเนี่ย หมด ก็ไปเอาแบตเตอรี่ของโรงเรียนมาสตาร์ทก็ไม่ไหวอีกครับรถไม่ติด สุดท้ายเลยไปเอาแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งมาสตาร์ทติดแต่ติดยากมาก มันติดยากมากเพราะอะไรเดี๋ยวครูจะให้โจก็ถ่ายคลิปนะเดี๋ยวครูจะข้ามไปฝั่งนู้น รถคันนี้นะครับจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ แล้วคาร์บูเรเตอร์ลูกนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์แบบ เอส ยู หรือคาร์บูเรเตอร์ ซี วี แต่ช่างบ้านเรามาเรียกกันเอาเองว่าคาบูสูญญากาศหรือคาบูไดอะแฟม เสร็จแล้วรถคันนี้ มันใช้ตัว auto choke หรือโช้คไฟฟ้า ซึ่งตอนมันติดยากครูก็บอกกับนักศึกษาครูว่าครูก็ไม่รู้ว่าไอ้สาย auto choke เนี่ยเขาตัดเขาต่อมาหรือเปล่าครูก็บอกว่าปกติเนี่ยสายเนี่ยมันจะลอดลอดใต้ปากท่อยางคาบูมาฝั่งนี้แทน แต่คันเนี้ยเขาอ้อมมาทางนี้แทน อ้อมมาทางหน้าเครื่องแล้วพอเขาอ้อมมาอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วสายมันยาวเนี่ยท่านเห็นไหมครับ เขาไม่ได้ล็อกอะไรเอาไว้ถ้าวิ่งวิ่งไปสายเนี่ยมันจะไหลหรือพลาดไปโดนท่อไอเสียสายมันจะขาด เท่ากับว่าเขาก็ร้อยสาย auto choke มาเนี่ยผิดละ นะครูก็มาเช็คดูโอเคมีสายอยู่เสียบเข้ากับปลั๊กได้แต่ทำไมรถมันสตาร์ทติดยากครูก็เลยมาถอดตัว auto choke ดู อ่ะอาจจะเห็นไม่ชัดนี่ท่านดูนะสกรูน็อต auto choke แม่งแทบไม่มีเหลี่ยมละ นะฮะ อ่าโอเคนะแต่ครูก็พยายามถอดออกมาได้ทีเนี้ยถ้าไอตัวเนี้ยมันปกติพอเวลาครูถอดน็อตตัวเนี้ยน็อตมันจะคาอยู่ที่รูตรงเกลียว ปรากฏว่าตัวเนี้ยพอครูคลายเสร็จพอมันหลุดเกลียวปุ๊บไอตัว auto choke นี่เขาก็เด้งขึ้นปึ้ง พร้อมกับสกรูหรือน็อตตัวนี้กระเด็นออกไปอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วพอครูมาดู auto choke ครูอุทานแบบไม่สุภาพเลยไอ้ห่าเอ้ยมึงเอา auto choke ตัวเสียมาใส่ให้เขา เพราะของดีปกติ auto choke เขาตัวเนี้ยเขาจะต้องหดครับตอนเครื่องเย็นเขาต้องหด แล้วพอเครื่องมันร้อนไอ้ขี้ผึ้งที่อยู่ข้างในมันขยายตัว มันถึงจะออกมาอย่างนี้นี่อย่างนี้ แล้วมึงพูดไม่สุภาพเลยนะครับแล้วมึงไปทำอย่างนี้ก็เท่ากับว่าไอ้ตัวเข็มตัวเนี้ยมันไปอุดนมหนูโช้ค แล้วตอนเครื่องยนต์เย็นมันจะติดง่ายได้อย่างไร เท่ากับว่ารถคันนี้โช้คไม่สามารถทำงานได้เลย แล้วสภาพเครื่องยนต์ก็ไม่สมบูรณ์พิการด้วยแถมโช้คก็ทำงานไม่ได้มันก็ยิ่งติดยากไปกันใหญ่ นะแล้วก็ทำให้สตาร์ทแต่ละทีเนี่ยแบตมันก็เสื่อมเร็ว ครูอธิบายซ้ำอีกทีนะปกติออโต้โช้คตัวนี้ถ้ามันดีไอ้ลูกสูบโช้ค เนี่ยนะกับเข็มโช้คตัวเนี้ยมันจะต้องหด พอมันหดปุ๊บมันจะไปเปิดตัวนมหนูโช้คเอาไว้ให้ เพื่อให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย แต่คันเนี้ยดูว่าทำมานี่ มันไปใส่สปริงอะไรข้างในครูไม่รู้ครูไม่ได้แกะก็เท่ากับว่าไอ้ลูกสูบโช้คกับเข็มโช้คไปอุดนมหนูโช้ค วงจรโช้คทำงานไม่ได้รถสตาร์ทติดยาก นะขอพูดไม่สุภาพเลยไอ้ห่าเอ้ย มึงเป็นถึงช่างศูนย์แล้วมึงเอารถมาปรับสภาพขายแล้วมึงหลอกขายเขาหมื่นแปดแล้วมึงให้สภาพอย่างนี้เข้ามามึงไม่สงสารเขาบ้างเหรอ นะวันหนึ่งเรื่องพวกนี้ไปเกิดกับญาติพี่น้องมึงบ้างแล้วมึงจะเข้าใจความรู้สึกเขา นะขออนุญาตเลยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อนะครับพอดีเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค นะเมื่อสักครู่นี้นะครับคือครูกำลังด่าเลยนะครับว่า คุณเป็นช่างแล้วบอกว่าทำงานอยู่ศูนย์นะครับแล้วคุณจับรถมาบิ้วขายเขาเนี่ยในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ย แล้วคุณเอาไอ้ตัวออโต้โช้คที่มันพังๆอย่างเงี้ยมาใส่ในคาร์บูเรเตอร์ให้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิง แล้วครูก็บอกไปแล้วว่านี่คือรถคันแรกในชีวิตของเขา นะคุณขายเขาในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแต่คุณเอารถสภาพนี้มาขายเขา นะคุณเป็นช่างได้ยังไงจรรยาบรรณคุณหายไปไหน เรื่องพวกนี้ถ้าวันหนึ่งมันไปเกิดกับตัวคุณญาติพี่น้องคุณแล้วคุณก็จะเข้าใจ นะ นั้นครูถึงว่าแปลกใจว่าทำไมตอนครูคลายสกรูตัวเนี้ยเพราะปกติที่คลายมาเนี่ยมันจะไม่เด้งนะครับไอ้นี่พอคลายปุ๊บมันเด้งกระเด็นต้องมานั่งหาว่าสกรูกระเด้งไปไหน ครูอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ รถคันนี้มันใช้โช้คไฟฟ้า หรือที่เรามาเรียกกันติดปากว่าออโต้โช้ค ซึ่งออโต้โช้คของรถคันนี้ถ้าสภาพปกติตอนเครื่องยนต์เย็นเนี่ย ไอตัวตัวเนี้ยมันจะมีขี้ผึ้งอยู่ในห้องนี้แต่ไม่ใช่ขี้ผึ้งทากันน้ำกัดเท้านะครับ นะขี้ผึ้งอยู่ในนี้มันจะหดตัวมันเย็นมันจะหดอยู่ลักษณะอย่างนี้นี่กูทำให้ดูเห็นไหมครับนี่ เพราะฉะนั้นพอเวลามันหดตัว มันก็จะดึงไอ้ลูกสูบกับเข็มตัวเนี้ยให้หดไปด้วย ให้หด พอมันหดเสร็จตรงเนี้ยนิ้วสองนิ้วครูเนี่ยเปรียบเสมือนรูนมหนูโชคนะครับมันก็จะทำไมครับเปิด เพื่อเหมือนกับเราโชครอไว้ล่วงหน้าตอนเครื่องยนต์เย็นให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย พอเครื่องยนต์ร้อนมันจะมีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านขี้ผึ้งที่อยู่ในเนี้ยมันเกิดความร้อนมันจะเกิดการขยายตัวมันก็จะดันในตัวลูกสูบทั้งเข็มในนมหนูโชคตัวเนี้ยเนี่ยเลื่อนลงมาอย่างนี้นี่เลื่อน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 แล้วก็ลงมาอุด ยกเลิกการโชคเครื่องยนต์ต้องเดินเรียบ แต่คันเนี้ยมาอย่างเงี้ย แล้วโชคมันก็ทำงานไม่ได้วงจรโชคทำงานไม่ได้ รถมันก็สตาร์ทติดยาก แล้วเขาไม่มีความรู้เขาก็ทำไมครับตาบี้ตาบานกดไอ้มอเตอร์สตาร์ท สตาร์ทแม่งจนแบตหมดมอเตอร์สตาร์ทไม่ สตาร์ทไม่ได้ไปเรียกคนข้างบ้านมาช่วยสตาร์ทไอ้ขาสตาร์ทที่มึงขายให้เขาอ่ะก็พิการ สตาร์ทไปก็เด้งกลับไม่ได้ นะ ทำแบบนี้หาความเจริญในอาชีพยากนะครับขาดความจริงใจอย่างแรงเลย นะครับ นะเจ้าของเขารู้ความจริงอย่างนี้แล้วเขาเขาไม่มองหน้าคุณแน่ แล้วถ้าเกิดเขาไปพูดให้คนอื่นฟังแล้วคุณจะค้าขายยังไงต่อนะครับ รถสภาพแบบนี้ไม่ควรจะข้ามหนึ่งหมื่นบาทขายมาได้ยังไงตั้งหมื่นแปด นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบฟังครูบ่นเยอะหน่อยนะครับคลิปเนี้ย เนี่ยแล้วไอ้ตัวเนี้ยของแท้เนี่ยตัวเนี้ยตัวละพันกว่าบาทนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ